กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก เพราะเป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนมีใจมั่นกตัญญู ครับได้รอสักพักนะครับเวลาประมาณ10 นาทีนะครับซึ่ง กำหนดการเวลา 10:30 น.นะครับที่จะประกอบพิธี บรรพกุศลอุทิศแก่บรรพบุรุษผู้ร่วงรับตามที่ได้เชิญรูปภาพ มานะครับซึ่งประกอบด้วยนายสมบูรณ์เกิดทรัพย์ศรีนางอาบเกิดทรัพย์ศรีนางสาวอิ่มศรีเกิดทรัพย์ศรี และนายสุรพันธ์บุงบงการนะครับทางครอบครัว บุตรธิดาญาติมิตรก็ยังไม่ได้ลืมได้ประกอบเป็นกุศลทุกปีนะครับ วันนี้พระคุณท่านเดินทางมา แต่รับเมตตาจากประธานสงฆ์นะครับหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดพระคณีนาถ หลวงปู่พระราชอุดมมงคลเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับ หลวงปู่เป็นเจ้าคณะพระปกครอง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าอาวาสวัดพระคณีนาถรูปปัจจุบัน โดยเฉพาะตระกูลเกิดทรัพย์ศรีนะครับตามที่ได้ทราบนั้นก็ถือว่าเป็นตระกูล ทายกทายิกาประจำวัดพระคณีนาถมาช้านานโดยเฉพาะที่คุณชื่อคือคุณนายสมบูรณ์ก็ดีนางอาบก็ดีนะครับได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพในพระอารามแห่งนี้นะครับหลวงปู่พระราชอุดมมงคลนี้อายุวัฒนมงคล101 ปีนะครับหลวงปู่ ย่อมทราบถึง ทายกทายิกา ประจำพระอาราม วันนี้พระคุณท่าน9 รูปนะครับตามที่ได้กราบนิมนต์มา9 รูปการประกอบพิธีนั้น จัดเป็นการภายในครอบครัวนะครับ นี่ก็ขอกราบพระคุณท่านทุกรูป9 รูปขึ้นยังอาสน์ ซึ่งในการจัดสถานที่ประกอบพิธีนี้นะครับต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาเจริญยศทิตธรรมโมปริยนธรรม5 ประโยค และท่านอาจารย์พระมหาธนบดีทิตเมโทปริยนธรรม7 ประโยคเป็นพระเจ้าหน้าที่ และเป็นผู้ที่ทางครอบครัว ให้ความเคารพ รู้จักมักคุ้นนะครับขอได้เชิญเบื้องหน้าโซฟานะครับ กับทางผมจะได้เรียนเชิญผู้แทนประธาน ขออนุญาตไม่ได้กล่าวนามในนามครอบครัว หนึ่งท่านนะครับจุดธูปเทียนหน้าตบพระพุทธ แล้วถ้าสะดวกอีกหนึ่งท่านจุดธูปเทียนหน้ารูปหน้ารูปภาพของท่านผู้วายชนนะครับ ทางครอบครัวนั้นก็ได้ประกอบพิธีเช่นนี้ถ้าเกิดเดินนิมนต์พระคุณท่านพร้อมก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอพระคุณท่านอีกสักพักหนึ่งนะหลวงปู่อายุวัฒนมงคล101 ปีนะครับ หลวงปู่ก็เคยเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้แล้วก็ 2503 ก็ไปอยู่วัดบ้านเกิดเป็นเจ้าคณะอำเภอปากเกร็ด30 กว่าปี ปี 2551 กลับมาเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันถึงปัจจุบันนะครับ ก็ เป็น นะครับ ครับในปัจจุบันนั้นการประกอบพิธีก็ จะถวายจัดเป็นสังฆทานนะครับตามความนิยมจัดเป็นภัตตาหารเป็นชุดๆมีอาหารเป็นชุดด้วยพร้อมฉันนะครับรวมถึงสังฆทานด้วย นะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงตั้งแต่ปี 2 ปี 3 ปีมานี้นะครับหลังโรคระบาดโควิด -19 ก็จะ นิยมที่จะถวายเป็นภัตตาหารเป็นชุดๆพระคุณท่านไม่ได้ฉันที่ศาลานะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับถ้าประกอบพิธีเช่นนี้ก็จะฉันภัตตาหารที่ศาลา เดี๋ยวเตรียม ทั้ง9ชุดมานี่ทั้งหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมยกเองโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง ครับก็ในพิธีนั้นก็มีทั้งสังฆทานและภัตตาหารพร้อมฉัน นะครับ เอาไป ได้ กลับมาพระคุณท่าน สวดพระมาติกานะครับสวดพระมาติกา เป็นที่เรียบร้อยจะได้เรียนเชิญ ญาติมิตร ในฐานะเป็นอนุชนเคารพบูชากตัญญูต่อบรรพบุรุษผู้ร่วงรับนะครับทอดผ้าบังสกุล9ท่าน และจะได้ เรียนเชิญทุกท่านน้อมถวายภัตตาหารและสังฆทานนะครับ ครับซึ่งวันนี้ก็ ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะครับ แต่เราเวลาพระคุณท่านพร้อมนะครับจะเริ่มเข้าสู่พิธี จุดธูปเทียนหน้าตบุพระพุทธจุดธูปเทียนหน้ารูปภาพของบรรพบุรุษผู้วายชนแล้วก็ กระผมจะขออนุญาตทุกท่านนำเข้าสู่พิธีไหว้พระสมาทานเบญจศีลนะครับ คุณโยแล้วก็หลวงปู่อยากสนทนาธรรมด้วยนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวเกิดทรัพย์ศรีผมเคยเห็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับพิมพ์ในงานศพของคุณแม่อาบเกิดทรัพย์ศรีอยู่ที่วัดพระคินีนาถนี้ก็แสดงว่าครอบครัวเกิดทรัพย์ศรี นั้นก็ เป็นครอบครัวที่ มั่นคงในพระพุทธศาสนา แล้วก็ถือว่าเป็นพระอาราม ใกล้กับเคหสถาน บ้านพักนะครับ วัดพระคินีนาถวรวิหารนี้นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร จะอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์แขวงบางพลัดบางอ้อเขตหนึ่ง ซึ่งในปัจจุบันเจ้าคณะเขตบางพลัด ซึ่งเป็นเจ้าคณะปกครองคณะสงฆ์อำเภอเขตบางพลัดนั้นก็อยู่วัดดาวดึงสารามพระสิริชัยโสพลนะครับ วัดพระคินีนาถนั้นสร้างมา ยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยาเดิมเป็นวัดราษฎร ชื่อว่าวัดบางจาก ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้น แล้วก็ตั้งชื่อตามสถานที่ เพราะว่าติดกับคลองบางจาก ชาวบ้านในละแวกนี้มักเรียกว่าวัดปากคลองบางจากเพราะ ติดปากคลองบางจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยก่อนการจราจรนั้น มักจะเดินทางโดยทางน้ำ ที่ใดบ้านใด วัดใดติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าเป็นที่ที่เจริญนะฮะ วัดพระกีนาถวัดบางจากสมัยนั้นก็ตั้งทำเลติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ครั้นถึงรัชกาลที่หนึ่งนะครับพระราชธิดาองค์น้อยรัชกาลที่หนึ่งทรงบูรณะวัดบางจาก โดยการสร้างพระอุโบสถขึ้นมาให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมพระอุโบสถหลังเดิมปัจจุบันเรียกว่าพระวิหาร เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อวิหารหรือว่าหลวงพ่อดำนะครับ ถึงรัชกาลที่3จึงขนานนามเปลี่ยนนามวัดบางจากเป็นวัดพระคณีนาถแปลว่าวัดของพระน้องหญิงหรือว่าน้องสาวเรียกธรรมชาชาวบ้านเพราะว่าองค์บูรณะวัดนั้น เป็นน้องสาวของรัชกาลที่2นะครับ เดี๋ยวเราพระคุณท่านอีกหนึ่งรูปนะครับ ครับพระคุณท่านพร้อมครับพระกุศลสกลรัตน์ท่านเป็นพระสอนหนังสือนักธรรมเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ ครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ และอย่างไร นะครับ หลวงปู่ท่านอายุ วัฒนมงคล101 ปีนะครับหลวงปู่ก็มักจะชอบสนทนาเรื่องเก่าๆเรื่องอดีตนะครับโดยเฉพาะญาติโยมที่อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาเป็นโยมวัดพระคณีนาถ หลวงปู่ท่านคุ้นนามสกุลเช่นเกิดทรัพย์ศรีบุญบงการ ท่านก็มักจะสอบถามเรื่องอดีตนะครับของทายกทายิกา ผู้บำรุงวัดนะครับ
อาทิตย์
ครับ
พาโยมจุดธูปเทียน
ครับเมื่อเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไป จะได้กล่าวคำ บูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ุ สาธุ อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยธัมมปัจจโยวิปัสสปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พระคุณท่านได้ สวดพระมาติกาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปจะทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับร่วมด้วยช่วยกันเบื้องหน้าพระคุณท่านนะครับทอดผ้าบนภูสายโยงนะครับซึ่งโยงมาจากรูปภาพของบรรพบุรุษผู้มีพระคุณผู้ร่วงรับไปทั้งสี่ท่าน
คนละสองผืนเลยโยมคนละ
คนละสองผืนเลยนะครับผม ทอดผ้าบังสุกุลก่อนอย่าเพิ่งถวายทายธรรมนะครับ เสร็จแล้วขอเรียนเชิญนั่งโซฟานะครับทอดเสร็จแล้วเรียนเชิญนั่งโซฟาเลยนะครับ เราจะได้นำกล่าวถวายอีกครั้งหนึ่งนะ กับวางบนผ้าภูษาโยงนะครับ ขอเชิญนั่งโซฟาก่อนเลยนะฮะ
นิจจาโห
สังขา
สังขา
รัง
รา ธรรมิโน
อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ครับก่อนที่จะถวายภัตตาหารทายธรรมก่อนที่จะบูชาข้าพระพุทธนะครับ ก็จะได้กล่าวคำถวายเพื่อเป็นบุญญกริยาอันเกิดจากกายวาจาและใจนะครับถ้าทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันสามจบระวาตามกับผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยังพันเต มาตกะภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกะภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง การะกตานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร คืออาหารเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ร่วงรับ กับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และอุทิศส่วนกุศลนี้ แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ผู้ร่วงรับไปแล้ว มีนายสมบูรณ์เกิดทรัพย์ศรี นางอาบเกิดทรัพย์ศรี นางสาวอิ่มศรีเกิดทรัพย์ศรี และนายสุรพันธ์บุงบงการเป็นต้น ขอให้ท่านได้มาอนุโมทนาบุญกุศล เพื่อเพิ่มพูนทิพยสุข ทิพยสมบัติในสัมปรายภพด้วยเถิด ครับขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ ท่านละสองรูปน้อมถวาย ภัตตาหารแล้วก็เครื่องไทยธรรมนะครับ เสร็จแล้วขอเรียนเชิญนะ อย่างที่รับรองที่เดิมจะได้กรวดน้ำนะครับ ทุกท่านได้ตั้งใจ กระทำทุกปีนะครับถือว่าเป็นประเพณีของตระกูล เป็นบุญเพิ่มพูนเพิ่มความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิต ด้วยความกตัญญูกตเวทีตามวิสัยของคนดีนะครับ ท่านบอกว่ากตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักเพราะเป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนมีใจไม่กตัญญู แม้ผู้บรรพบุรุษล่วงรับไปแล้วบุตรธิดาก็ยังระลึกนึกถึงนะครับ แต่พระคุณท่านให้พรยะถา ทุกท่านกรวดน้ำรูปที่สองรับสัพพีติโยทุกท่านเทน้ำให้หมดแล้วก็รับพรเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ยะ ภา ลังพุทธาภวคา
ปตาปัจจาวิทินาอาปทานสุเม โอตาคาตากินาทินาอโท ปัญจปริกตาอุปาทิตาสีลวันตุสัญญตากัมมจาริโนยถาทัง โตเมเกยปันดิโตกลมาวสังโสเม อัตโตอนุปัตโตจตังอนันุตังปิยังเอตังอนุสรังมัจจุปริยธรรมเมติโตนโรอิเทวนังปสังสันติเตจะสักเกปโมทติ ติ
ภวตุ
สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับกราบลาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูป หลวงปู่พระราชอุดมมงคลประธานสงฆ์เจ้าอาวาสวัดพระนามวรวิหารรูปปัจจุบัน ซึ่ง หลวงปู่เป็น เจ้าคณะพระปกครองเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นประธานใน การประกอบพิธีประจำปีบำเพ็ญบุญอุทิศส่วนกุศล แด่นายสมบูรณ์เกิดทรัพย์ศรีนางอาบเกิดทรัพย์ศรีนางสาวอิ่มศรีเกิดทรัพย์ศรีและนายสุรพันธ์บุบงการ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของตระกูลได้กระทำต่อเนื่องทุกปีมานะครับแต่ขอบพระคุณพระเจ้าหน้าที่ศาลานะครับท่านอาจารย์พระมหาเจริญยศและอาจารย์พระมหาธนบดี ซึ่งได้ เอื้อเฟื้อเมตตาต่อทางครอบครัวได้จัดเตรียมสถานที่นะครับการประกอบพิธีเป็นกุศลในวันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุโมทนาท่านเจ้าภาพทุกท่านนะครับบุญกุศลนี้ที่ทำนั้นจะเพิ่มพูนความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิต ให้ทุกท่านนั้นได้มีความมั่นคงในบุญกุศลยิ่งๆขึ้นไปนะครับ